อืม
นี้ให้คุณคุณแม่นะคะ
อืม
อืม อืม ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปกินตำทะเลรวมมิตรกันค่ะ
จ้า มีอะไรบ้างคะน้องแพรว
มี
มีปูค่ะ
มีปู
มีกุ้ง
มี กุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตำแตงตำแตงทะเลค่ะพี่น้อง อันนี้น้องแพรวทำค่ะ จักเกยจักเกย
ลาบูบูปลอมค่ะ
จ้ะ เอาเลยค่ะแซ่บๆเลยค่ะน้องแพรวจกเส้นให้พี่น้องกินดูเลยค่ะ
อืม เริ่มที่หนวดปลาหมึกเลยค่ะ
แซ่บ แซ่
อ
บนี่จ้ะพี่น้อืง
ม
จ้ะพี่น้อง
จี๊ดจ๊าดค่ะ
จ้า
อืม อืม
ครับ
อืม
คิดอยากกินอะไรแซ่บๆครับ
อยากกินอะไรรสจัดจ้านนะคะ
อืม ปลาหมึกน้องแพรวจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ น้องแพรวชอบเส้นอันนี้
ขนมจีน
ค่ะ เอาเลย พันเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
มีทอดปักน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะ กุ้งค่ะ อืม อย่างนี้ค่ะ
พอได้คิดหายคิดถึงประเทศไทย ประเทศขอนแก่น
กินอาหารไทยทุกวันค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะลืมนะคะ
นี่หนวดปลาหมึกน้องแพรว จวดใส่เลยลูก
อืม
นี่จ้ะพี่น้อง เด้อพี่น้อง
สับสับ มาประเดิมปูกันค่ะทุกคน โอ้โหไข่ อืม อืม
ปูแม่แป้งลวกอะ ที่จริงมันเป็นปูไข่ แต่ว่าเราลวก เติมพลังนิดนึงนะคะ
อืม
ย้ายไปฝั่งโน้นดีกว่า สดอย่างนั้นเลย พอเลยค่ะเต็มที่
มองไม่เห็นนะคะตัว อันนี้มันสูงนะ
ลองมองจากนู่นก็ได้ค่ะ
หนวดปลาหมึกค่ะ
มีดบาดมือค่ะ
ตอนไหนคะ
เมื่อกี้นะคะ ก่อนจะได้กินต้องได้เลือดค่ะ
ระวังด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเป็นเหมือนป้าคนนี้นะคะ
มนุษย์ป้าเหรอ
ใช่ค่ะ แซ่บ
แซ่บ
อืม เนื้อปูฉ่ำๆ
นี่จ้ะพี่น้องน้ำมัน สดน้ำกัน อืม
นี้ให้คุณคุณแม่นะคะ
อืม
อืม
ไอ้ล่ะเส้นไปใส่เมดล่ะ
อืม
มีแต่ตอนค่ะเส้นมันจะหมดแล้วพรุ่งนี้ไปซื้อไปร้านเอเชีย
เป็นมันไกลๆเหรอ
อืม แต่แม่จะไปก่อน ที่หนูจะเลิกโรงเรียน
กลับมาให้ทันนะคะ
อืม
อืม มาค่ะ พบกันค่ะ
เออเออ อืม
อืม
อืม อืม ไม่ไงนี่แหละบอกให้ค่อยทำ
เอา
พร้อมกัน
แล้วมือเข้ามาทำไมอ่ะ
นี่จ้ะพี่น้อง ราดน้ำปลาร้าจ้ะฉ่ำๆจ้ะ นี่จ้ะ อือหือนี่จ้ะ
อื ม
อืม แซ่บเออ
อืม
อืม
นัวคักนัวแหน่พี่น้องอ๋อ
อย่างละ เดี๋ยวแม่จะเอาปูเนี่ย นึ่งแล้วก็แกะค่อยๆแกะไอ้แล้วก็ผัดข้าวผัดปูให้ หนูกับป๊าป๊ากิน
ปูอันนี้เหรอ
มันอร่อยอืมมันอร่อยดิ เนื้อไหลๆ
อาจจะได้ถ่ายคลิปนะคะรอชม แต่ตอนนี้คือจี๊ดจ๊าดมากนะคะ อืม อืม อย่างเลิศค่ะ
อ
โอ้โห
ื ม
กินค่ะเปรี้ยวๆอืม อืม อะไร
นี่จ้ะ
ไปสิ
อืมน้ำช่ำๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ราดแบบช่ำๆไปเลยจ้ะ บีบมะนาวใส่จักเทียนึงจ้ะ จ้ะ โอ้ แม่เจ้า
อย่าไปยอมค่ะ
อืม อืม เอานี้ออกก่อน อืมอ่ะ เขาไม่ยอมเราค่ะ
เราอย่าไปยอมนะคะทุกคน
อืม
เขากินแซ่บเราก็ต้องกินแซ่บค่ะ น้ำปลาร้า เอา อยากมาด้วยเหรอคะ
It, it probably, I mean, if that's what it is, that's what it is.
อื ม
อืมไม่เป็นไร ขอประทานอภัยด้วยค่ะถ้ากินชวนลวด
รวดรวดแปลว่าอะไรคะ
อืม
Right.
กินอร่อยอ่ะ
Yeah, I know.
กัดเป็นไหม
อืม
โดดเท่าที่ลูกทำได้นะอย่าเอาฟันไปกัดเยอะมันจะแตก
Right.
ฟันลูกจะแตก
<laughs>
อืม
Yeah, I mean, you know, what else a person's gonna do? That's the,
คาแค่วค่ะ
อืม
the dosage of those medications, so it's, you just have to
อืม
make it work.
เขาให้ปูเยอะมากเลยอะเอา
Right.
นั่นค่ะ ยังก่อน
ลาบูบูสกุชชี่
กัดปูลายโพด
For the gel?
อันกระดองปูมันยัดใส่ง่าเขี้ยวค่ะ
ปูมันไส้นะคะ
Oh, you, you're getting a prescription of the liquid.
อืม
ปูบอกว่า
ต้องขอตัวไปแทะมันออกก่อนแล้วล่ะ
Oh, okay. So it's, it's
โอ้เอาก้างมันแทะก่อนนะ
okay.
<laughs> ยังไม่เข็ดจากเรื่องที่แล้วค่ะ
And you don't, well, I mean, you
อืม
อืม
gotta pay for it, but you could use your spending account to do that. That's how you get rid of it.
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปแสดงว่าคนข้างๆนี่ไปหาหมอฟันอยู่นะคะ
So it, now you gotta come out some cash, right? Right. And the idea is during the day you can use the drops so it won't affect your vision as badly. And then at night,
อืม
กินยากกินจากค่ะกินปูเนี่ย
แต่ก็ยังจะกินค่ะ
right?
<laughs>
มาจ้ะพี่น้อง จวดเลยจ้ะ
โซยละค่ะ อืม
มื้ออื่นจะไปซื้อเส้นอีก
ล้ำขันมาพี่น้อง
Um, right. Okay.
The, uh, I wonder if they would let you, like the drops that you take at the same time all the time, I wonder if you'd let, if they'd let you mix them. So you could, Oh, I see. So basically you gotta take a drop, wait five minutes, then take another drop, wait five minutes, the soaking in. I mean, you can't,
นี่จ้ะพี่น้อง
even if you mix, you'd have to do the same thing.
อื
You'd have to take one drop of the mix, wait five minutes, take another drop of the mix, wait five minutes.
ม
Right. So there's no point in it. I get it. Yeah.
เพิ่นซื้อซ้อนใหม่จ้ะพี่น้อง
The, and the gel, you're just doing it at night?
ไปปูแบ่งกันคนละตัวนะฮะ
เอาเลยค่ะนี่ไงกุ้งลูกอ่ะ
แบ่งกันคนละตัวนี่ค่ะ
But you're,
ตัว
ก็ไว้
you're taking
ใหญ่
นั่นแหละเดี๋ยวแม่จะกิน
four times a day.
อันนี้ตัวใหญ่ให้คุณคุณป้าข้างบ้านนะคะ
So I, I would suppose, this doesn't sound it,
ตัว เล็กเอามาที่ ฉันนะคะ
that if you were, like, some days you spend a lot of time in bed. And if you were
เชิญแซ่บค่ะ
ลุย
เชิญแซ่บเลยค่ะ
scheduled to take your drops, and you knew you were gonna be in bed for, say, the next three or four hours, even if it's in the middle of the day, the gel would probably still be better. Yeah, he didn't specify that, but, but that's what I'm thinking, that that way it would have more of a chance to sit on top.
อื ม perfect อือหือ
But they gotta give it every, you gotta give it every shot you can. I mean, what, what were they saying? Were they very concerned about the way it looked?
อะไรเหรอ
Right. Um, but once we looked at it, it wasn't something where he said we have to do something right away, or, uh, said that there's nothing.
แซ่บอะไรอ่ะ
ปูอะกิน
<coughs>
Right.
สำลักค่ะ ต้องดื่มน้ำค่ะ
Right.
ไม่ใช่สำลักหรอกค่ะขาดพลังงาน
อุ้ยลืมลูกเรนดิส บักแรนดิสแรนดัสนะ
คืออะไรอ่ะ
Right.
พาแม่ลงมานั่งข้างล่างค่ะวันนี้ อืมลื่นลองคอไหมคะ
Yeah.
ไม่ใช่ต้มปลานะคะที่จะมาลื่นหลองคอ
Did you ask him, well, okay, if I get those symptoms and I come in,
แซ่บ ค่ะ
what is your plan to do?
ตำแตงค่ะตำแตงตำแตงมีปลาหมึกมีกุ้งมี
Oh, they,
ปู
they seal the leak with super glue.
หนูกินเลย
I see.
หนูไม่มีหรอก
But it says on the tube super glue, keep it out of your eye. <laughs> Right. Yeah, well, because <laughs> the reason you try to keep it out of your eye is because if you glue your eye,
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
the last reason you want to put it in your eye is to glue your eye shut.
อยู่ๆก็ลาค่ะ
Yes.
ลาก็ลาค่ะ คนกำลังกินอยู่ก็บอกว่าขอลา เอาลาก็ลาค่ะพี่น้องค่ะ
Well, last night we went to Walmart and got
แล้วค่อยเจอกันใหม่เนาะ
got
คลิปแม่แป้ง น้องแพรวอินอเมริกาค่ะ
lunch bag. Yeah, because she's
แล้วมาพบกับเรากดติดตามให้เราหน่อยนะคะ
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ